Hello สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft Snapshot ตัวแรกของเวอร์ชั่น 1.17 ใน Java Edition นะฮะ นั่นก็คือตัว 20w45a นั่นเองนะครับผมก็มีสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามามากมายหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับ ยิ่งไลค์เยอะเท่าไหร่นะ YouTube Algorithm มันก็ยิ่งส่งพี่ไปให้คนอื่นดูมากเท่านั้นนะครับผมก็ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กันหน่อยและกันนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในเวอร์ชันนี้ snapshot ตัวนี้มีอะไรใหม่บ้าง ไปดูกันเลย แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลใน snapshot นี้นะครับ ขอไปแก้ข้อมูลของ Beta 1.16.200.52 ก่อนที่ผมรีวิวไปเมื่อคราวก่อนนะฮะ ผมลืมพูดไปอีกอันนึงว่าตัว Powder Snow นั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใส่ รองเท้าหนังนะครับ Leather Boot ไปเดินแล้วเนี่ย มันจะไม่จมลงไปใน Powder Snow นะครับ เหมือนกับเวลาเราใส่อย่างอื่นนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อันนี้ก็ฝากเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม สิ่งแรกที่ผมจะพามาดูก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับผมเป็น structure ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใต้ดินนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่า amethyst Geode นะครับ ผมไม่แน่ใจอ่านงี้ป่ะนะ หรือว่า amethyst Geode คือมันเหมือนเป็นสายแร่ของแร่ amethyst นะครับ ผมเรียก amethyst แล้วกันนะ amethyst นะครับ ก็ นี่ครับ ก็คือเป็นแร่อัญมณีสีม่วงๆตรงนี้ นะครับผม แล้วก็ ขออนุญาตเปลี่ยน game mode นิดนึง แล้วก็ปัก torch หน่อย นะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าสีมันสวยมากเลยนะครับผม สีออกสีม่วงๆนะครับ น่ารักนะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ย มันจะเป็นรูปคล้ายๆทรงกลมนะครับผม สามารถเกิดได้ทั่วไปนะฮะ ในใต้ดินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่โผล่เป็นโพรงอย่างนี้นะครับ มันจะมี หินอีก 2 ชนิดคลุมเอาไว้นะฮะ นั่นก็คือตัวนี้ครับ คือหินทัฟ คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นหินอะไรนะ แล้วก็ชั้นในนี่ก็คือเป็นคาลไซต์นะครับผม จะมีทัฟเนี่ยห่ออยู่ด้านนอกนะครับ แล้วคาลไซต์ห่ออยู่ชั้นตรงกลางอีกชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็น แร่ amethyst นะครับผม amethyst เนาะ amethyst block นะครับผมตรงนี้นะครับ และมันจะมีส่วนที่เป็นคริสตัลนะครับ ถ้าเกิด เต็มอันเนี่ยเราเรียก amethyst cluster นะครับ แล้วก็มีส่วนที่ มันยังงอกไม่เต็มที่ด้วยนะฮะ ก็จะมีระดับของมันอยู่นะครับผม และก็ไอตัวคริสตัลเนี่ยมันจะโผล่มาได้ก็ ตรง amethyst block ที่เป็นจุดๆอย่างนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า budding amethyst นะครับผม ซึ่งมันสามารถมีไอตัวคริสตัลตรงนี้งอกออกมาได้ด้วย นะครับผม และก็ถ้าเกิดว่าเราจะทุบมันนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องใช้ ตัว pickaxe นะครับในการทุบ ซึ่ง pickaxe เนี่ยเราก็สามารถใช้ pickaxe หินทุบแล้วมันหายไปเลยนะครับ ต้องใช้เป็น pickaxe เหล็กนะครับ ถึงจะสามารถเก็บมันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปทุบไอตัวที่เป็น button ตรงนี้ เห็นไหม ความแตกต่างนะครับ budding ใช่ไหม กด F3 ดูหน่อย ข้อมูล budding amethyst นะครับ กับ amethyst block นะครับ แยกให้ออกนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเอา pickaxe ไปทุบอันนี้ มันจะไม่หลุดนะครับ มันจะไม่นี่เลยนะ มันจะหายไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมลองใช้เป็น Silk Touch ดูซิ แล้วว่า ก็ไม่สำเร็จเหมือนกันนะครับผม ก็คือไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ หรือว่าเราจะสามารถใช้ อย่างอื่นได้ อย่างเช่นตัว Sticky Piston มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยต้องลองก่อน สมมุติผมจะเคลื่อนย้ายตัวนี้ เคลื่อนย้ายตัวนี้โดยใช้ Sticky Piston นะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ผมไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แปลว่าถ้าเกิดเราอยากได้คริสตัลที่มันงอกออกมาจากไอ้ budding amethyst เนี่ย ก็จะต้องวิ่งลงมาที่เหมืองนี้แล้วก็มาเก็บนั่นเองนะครับ และถ้าเราต้องการตัวคริสตัลตรงนี้นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือจะต้อง เป็นตัวที่เป็น cluster แล้วนะฮะ amethyst cluster นะครับ ซึ่งมันจะ มีความใหญ่ที่สุดนะครับ ระดับ 4 ก็เราสามารถที่จะทุบออกมาได้เนาะ ใช้ pickaxe เหล็กธรรมดาได้ไหม เอา pickaxe หิน ไม่ได้นะครับ ต้องลอง pickaxe เหล็กดูนะฮะ อันนี้ cluster ใช่ไหม ใช่ ปื๊บ นี่เราจะได้เป็นสิ่งนี้ครับ amethyst shard นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว pickaxe fortune ในการขุดรู้สึกเราจะได้เยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้เราได้ 4 ใช่ไหม ลองโยนทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ต้องอันตรงไหนที่มันเป็น cluster อีกอันหนึ่งนะ ใช้ creative mode เอามันออกมา เอาวางปุ๊บ แล้วก็เข้า survival mode นะครับ แล้วใช้ pickaxe fortune ขุดนะฮะ ปุ๊บ เป็น 16 มันรวมกับของเก่าไปแล้ว คือของเก่ามัน 4 ไง แต่อันนี้เราใช้ fortune 3 ขุดนะครับ มันเพิ่มเข้ามาเป็น 16 แปลว่าเมื่อกี้มัน drop ถึง 12 อัน เยอะอยู่นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นอันเล็กๆเนี่ย มันไม่สามารถใช้อะไรขุดได้นะ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ Silk Touch ก็ ขุดไม่ไปนะครับอยู่ขุดแล้วไม่ drop ไม่ใช่ขุดไม่ไปโถประมาณนี้นะครับ อ๋อ และอยากให้สังเกตอีกอันหนึ่ง ตอนเดินอะ ได้ยินเสียงป่ะ เสียงเพราะนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตอนวางก็มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะน่ารักดีนะครับผม ตอนวางคริสตัลก็กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักนะครับ ใช้ได้นะครับ เราใช้ Silk Touch ขุดตัวนี้ได้ไหมได้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็น cluster เราสามารถใช้ Pickaxe Silk Touch ในการขุดออกขุด <laughs> เราสามารถใช้ Pickaxe Silk Touch ในการขุดตัว Amethyst Cluster ได้นะครับผม ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม สามารถไปวางที่อื่นได้ ใช่ไหม นี่วางตรง cobblestone ตรงนี้ก็ได้นะครับ stone ธรรมดา อะไรอย่างนี้นะครับผมอ๋อแล้วก็เผื่อใครสงสัย อันนี้ก็สามารถขุดได้ปกตินะครับ เนี่ยไอตัว calcite กับตัว tuff ตรงนี้นะครับ tuff ก็ ขุดได้ปกตินะครับ ก็เป็นแร่อีกเป็นหินอีกชนิดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะฮะ ปกติแค่ไอ้พวกนี้ก็จะแย่แล้วเนี่ยครับ ของเต็มแล้วนะฮะ แล้วก็พอผมเงยหน้าขึ้นมาครับ ทุกคนก็จะเห็นอีกสิ่งหนึ่งครับ ซึ่งถูกเพิ่มเข้ามาในเกม นั่นก็คือตัว copper นั่นเองนะครับผม นี่จะเป็นแร่ทองแดงนะฮะ แร่ copper ใช้ pickaxe stone ขุดได้ด้วยนะครับผม แร่ทองแดงตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลกันอีกทีนึงนะ มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ รวมถึงแร่ amethyst ที่ผมขุดเมื่อกี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคครับผมเอาของมาเรียงกันตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูทีละอันนะฮะ อันนี้ตัวหิน tuff นะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ถูกเพิ่มมาเฉยๆนะครับ เหมือนกับตัวคาวไซต์นะครับ ก็ยังไม่มีสูตร craft อะไรใด ๆ นะครับ ไม่สามารถเอามาทำเป็นแบบ อะไรอะไม่สามารถเอามาทำเป็นตัว brick ได้ หรือว่าเอามาทำเป็นตัว smooth version เหมือนกับพวก andesite diorite อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ยังทำไม่ได้นะครับ สองอันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับ ก็คือ budding ตัว amethyst budding กับ amethyst block นะครับ amethyst block มันอ่านยากจังเลยนะ ก็เราสามารถเดินได้แล้วก็มีเสียงนะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เห็นไหม แล้วก็ไอตัวบล็อกพวกนี้ผมวางไว้ไม่นานนะครับ วางไว้น่าจะชั่วโมงนึงได้มั้ง มันก็งอกออกมาแล้วนะครับ ตัวคริสตัลตรงนี้นะฮะ แต่ก็อย่างที่ผมทำให้ดูไปทีแรกนะครับ นั่นก็คือมันไม่สามารถ ถูกขุดออกมาได้โดยใช้ Silk Touch นะครับ แล้วพอแตกปุ๊บคริสตัลไอตัว amethyst shard มันก็ drop ออกมาด้วยนะครับผม ไม่เหมือนกับตัวนี้ฮะ drop ปกตินะครับผม ถ้าเกิดว่าอยู่ใน survival mode เนาะ ขอคั่นตัวคริสตัลด้วยเทียนนิดนึงนะครับผม เราได้มีการเพิ่มเทียนเข้ามาในMinecraft เวอร์ชันนี้นะครับผม snapshot นี้นะครับ วิธีการ craft เนี่ย ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือ ใช้ ไอตัว honeycomb นะครับผมขี้ผึ้งนะครับ แล้วก็ใช้ตัว เชือกนะครับหรือ string นะฮะเหมือนกับวิธีทำเทียนปกติก็คือมีไส้เทียนเป็นเชือกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีขี้ผึ้งล้อมรอบนะครับผมก็จะเป็นเทียนแบบนี้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะจุดเทียนได้แล้วก็เทียนสามารถนำมาวางได้แบบ เหมือนกับตัว อะไรนะไอตัว sea pickle นะครับไอแตงกวาทะเลที่มันเรืองแสงได้เวลาอยู่ในน้ำนะครับผมซึ่งตัวนี้มันแสงไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่สู้ torch ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะปรับเวลาเป็นกลางคืนให้ดูนะครับ ปึ๊บ มันไม่ค่อยสว่างเท่า torch นะครับผมเอา torch มาได้ไหม อยู่ตรงนี้ torch ถ้าปัก torch ไปปุ๊บ จะเห็นว่ามันสว่างกว่านะครับ เห็นไหมฮะ คือมันสว่างสู้ torch ไม่ได้แต่ว่ามัน สวยงามนะครับผมที่สำคัญคือมันสามารถเอาไปย้อมสีได้ นะครับผมขออนุญาตเอา สีมาสักอันหนึ่งครับเป็น orange นี่ก็แล้วกันนะสีส้มอย่างนี้นะครับ เอาเทียนมาวางเอาสีมาวางปุ๊บ ได้เทียนสีส้ม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ๋อแล้วก็อันนี้เผื่อใครสงสัยนะครับเผื่อใครอยากรู้นะฮะเทียนมันสามารถจมน้ำได้นะครับเอาถังน้ำมาวางใส่เทียนได้แต่แน่นอนว่ามันจุดไม่ได้ นะครับ เราจะสามารถ ใช้ไอตัว Flint and Steel ในการจุดก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็จะอินดี้นิดนึงครับผมสามารถที่จะใช้ธนู ยิงแล้วก็ จุดเทียนได้นะครับ อ๋ออีกอันนึงไอตัว Amethyst Block เนี่ยเราสามารถที่จะยิงธนูเพื่อทำให้เสียงมันดังได้นะฮะ ได้ยินปะ อะไรอย่างนี้นะครับเข้าใจว่า Snowball ก็น่าจะได้ด้วยนะฮะ ลองดูสิ ใช่ Snowball ก็ทำให้มีเสียงดังออกมาจากแร่ amethyst โอ้เบื่อจังเลย อ่านภาษาอังกฤษโอเคครับทีนี้ก็จะเป็นตัวคริสตัลไอ้อย่างนี้แล้วนะฮะก็ แร่ amethyst ที่เป็น อันเล็กๆนะครับอันนี้เลเวล1นะครับอันนี้เลเวล2อันนี้เลเวล3อันนี้เลเวล max นะครับเป็น cluster นะฮะอันใหญ่ใน amethyst cluster นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าวางอยู่บนวัสดุอื่นๆเนี่ยมันจะไม่โตนะครับอันนี้ก็พวกนี้คือไม่สามารถอันเล็กเนี่ยไม่สามารถใช้ Silk Touch ขุดออกมาได้นะครับต้องเป็น Creative Mode เอามาวางเท่านั้น นะครับมีแต่ cluster ที่ทุบ Silk Touch แล้วมาเป็นแบบแท่งๆอย่างนี้นะฮะหรือว่าจะเป็น shard เล็กๆก็ใช้เป็น Fortune อะไรก็แล้วแต่นะครับผม ถ้าอยากให้มันโตต้องเอามาวางตรงนี้ครับไอเทม Budding Crystal ไอ้ Budding Budding amethyst <gasps> โอเค ผมจะต้องมีปัญหากับการพูดชื่อนี้หลายทีมากเลย ต่อมาครับ นี่คือกระจก คิดว่ามันเป็นกระจกสีดำธรรมดาใช่ไหม ไม่ มันไม่ใช่นะครับผม นี่คือกระจกสีดำธรรมดา และนี่คือกระจกอีกแบบหนึ่งครับ ตัวนี้มีชื่อว่าทิน ทินไทไทไทอ่านว่าอะไรวะ Google Translate มันอ่านว่า tinted glass นะครับผมก็โอเคครับ ก็แปลว่า glass แปลว่ากระจกย้อมสีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่กระจกย้อมสีธรรมดาเนาะ อย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเราสามารถใช้มือทุบได้ โดยที่มันไม่แตกนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกระจกอื่นๆนะ สมมุติว่าผมเอากระจกใสธรรมดาก็ได้เอามาวางอย่างนี้นะฮะ แม่แม่แม่นะครับผม เอากระจกใสมาวางธรรมดาทุบหายไปเลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันจะ drop ออกมาครับ ถึงแม้จะใช้มือธรรมดาขุดนะฮะ เนี่ยครับ ไม่เหมือนกับไอตัวอะไรนะ กระจกทั่วไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าอยากให้มัน drop แล้วก็ต้องใช้ Silk Touch นี่ถึงจะ drop แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะฮะ ความสามารถพิเศษอีกอันนึงของมันก็คือมันมืดครับ เนี่ยผมเอากระจกเนี้ยมาล้อมรอบตรงโซนนี้เอาไว้นะครับ จะเห็นว่าแสงมันไม่ลอดเข้าไป ข้างในนี่คือมืดทึบแสงเลยนะครับผม ถ้าเกิดผมทุบออกก็ปุ๊บแสงก็จะลอดเข้ามาได้อะไรประมาณนี้นะครับ ใส่กระจกธรรมดาปุ๊บจะเห็นว่ามันสว่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุบออกแล้วปิดปุ๊บเรียบร้อยมืดมืดเลยนะครับ เหมือนเอาบล็อกเต็มๆมาวางไว้ แต่เราสามารถมองทะลุเข้าไปได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์ต่อการที่เราใช้ทำพวก mob farm อะไรพวกนี้นะครับผมวิธีการ craft อย่างนั้นเหรอ วิธีการ craft จะต้องใช้ตัว Crystal Shard นะครับผมกับกระจกในลักษณะไหนหนา นี่ครับลักษณะนี้นั่นเองนะครับ ขยับได้ไหมไม่ได้นะครับ 1 กระจก 1 อันนะครับ แล้วก็ amethyst shard นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ออกมานะครับผม ทีนี้เราแวะมาดูตรงส่วนของทองแดงกันบ้างนะครับผมแร่ copper ore ที่เราขุดมาได้นะฮะอย่างนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะเอามาเข้าเตาได้นะครับ มันก็จะถูกเผานะฮะเข้าใจว่าน่าจะใช้ blast furnace ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแร่ไงก็จะเร็วกว่าเป็น furnace ธรรมดานะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น copper ingot แบบนี้นะครับ ซึ่งพอได้ copper ingot แบบนี้มาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเอา copper ingot นี้มา craft ได้เป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บอ๋อไม่ใช่ ต้องอย่างนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นตัว copper block นะครับ ซึ่ง copper block เนี่ย มันก็สามารถเอามา craft อ้อไม่ได้ ต้องเอามาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็น cut copper block นะฮะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเอามาทำอย่างอื่นเพิ่มเติมได้แหละ ก็คือ stair นะครับ กับตัว half slab นั่นเองนะฮะ ก็จะมีรูปทรงหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ half slab นะครับ อันนี้คือ stair นะครับ และอันนี้คือตัว copper block อันนี้เป็น cut copper block นะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะมี ความแตกต่างกันอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือ ตัว copper ที่เป็นสีแดงเนี่ย สีส้มเหรอ สีส้มก็ได้อะสีส้มเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ขึ้นสนิมได้นะครับ ทางโมแจงเขาเขียนเอาไว้ให้มันขึ้นสนิมได้ โดยจะค่อยๆกลายเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีฟ้าเขียวๆเต็มที่ในที่สุดนะฮะ อันนี้ยังมีแบบส้มๆอยู่อันนี้ส้มเยอะหน่อย อันนี้ส้มๆทั้งหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นได้ทุกชิ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น half slab stair หรือว่าเป็น cut หรือเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดสนิมได้นะฮะ ก็การที่เกิดสนิมได้คือมันต้องสัมผัสอากาศกับสัมผัสน้ำถูกต้องปะวิธีการป้องกันการสัมผัสน้ำก็คือเราใช้ขี้ผึ้งมาถูนะครับในบล็อกพวกนี้นะฮะ แล้วมันก็จะไม่เกิดสนิมนะครับ มันจะมี2ชื่อนั่นก็คือสมมุติอันนี้คือเป็น cut copper ใช่ไหมพอเราใส่ไอตัว ขี้ผึ้งแล้วเนี่ย craft ขี้ผึ้งลงไปนะครับ มันจะกลายเป็น bee wax มันจะเป็น wax cut copper นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า นี่นะฮะ อันนี้เป็น copper นะ แล้วก็อันนี้เป็น ขี้ผึ้งนะครับ เอามา craft อย่างนี้นะฮะ แมะ ขี้ผึ้งมาปุ๊บ จะกลายเป็น wax อย่างนี้นะครับ คือถ้าผมมีเวลามากพอเนี่ย ผมก็อาจจะยืนดูให้มัน เปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็นสนิมนั่นเองนะเกิดออกซิไดซ์กลายเป็นสนิม แต่ว่าบังเอิญว่าผมไม่มีเวลามากพอขนาดนั้นนะครับ ก็อยากจะบอกแค่ว่าถ้าเกิดว่าเอาขี้ผึ้งมา craft รวมแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นสนิม ไม่เป็นสนิมสีเขียวๆแบบนี้ นะครับผมก็แล้วแต่ใครจะชอบเนาะ มันสามารถที่จะเอามาแว็กซ์ลงแว็กได้ทุกๆสถานะของ ตัวสนิมเลยนะครับ สมมุติเรามีสนิมแบบนี้ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ ดูชื่อนะ ดูชื่อไอเทมนะโอ้โคตรยาว ผมบอกเลย ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นไอเทมที่ชื่อยาวที่สุดแล้วหรือเปล่าเนี่ย คือ มันจะมีอะไรนะ cut copper หรือต้องปะอันนี้เป็น lighting weathered cut copper lightly นะครับ lightly weathered cut copper อันนี้เป็น semi weathered cut copper นะครับ แล้วก็เป็น weathered cut copper แต่ถ้าเกิดลง wax อีกก็โอ้โห ยาวเฟื่อยนะครับ wax lightly weathered cut copper stair โอ้โห ชื่อโคตรยาว นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอาไอ้พวกเนี้ย สมมติเป็นสนิมอยู่ในระดับ แบบยังไม่เต็มที่อ่ะ semi ก็ได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอามาลงแว็กซ์ได้ นะครับ ผมชอบเรียกว่าลงแว็กอะแต่จริงๆมันคือการเอา honeycomb มา craft ร่วมกันนะครับ อะไรอย่างงี้นะสีมันไม่แตกต่างมั้ง ใช่สีมันไม่แตกต่างนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ในสถานะนี้ตลอดไป นะฮะ อะไรประมาณนั้น นะครับผม และอีกอันหนึ่งนะฮะที่ copper stone สามารถเอามาทำได้ผมเรียก copper stone มันต้อง copper นะครับที่เป็นทองแดงนะฮะนั่นก็คือตัว lightning rod ถูกต้องไหม วิธีการ craft ก็คือเอาไอ้ตัว copper ingot มาวางแนวตั้งอย่างนี้นะครับแนวนอนได้ไหม ไม่ได้นะครับผมข้างๆนะได้โอเค นะครับก็ lightning rod นะฮะก็คือสายล่อฟ้านั่นเองนะครับทำไมผมถึงเอาตัวอันนี้มาวางไว้ ก็เพราะว่า ผมจะทดสอบอะไรบางอย่างนะครับผมจะไม่ให้มันผ่าลงตรงนี้นะฮะหลักการถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือมันจะต้องไม่มีอะไรปิดอยู่ข้างบนนะครับฟ้ามันถึงจะผ่าลงมาที่ไอตัวสายล่อฟ้าหรือ lightning rod อันนี้ได้นะครับซึ่งผมอยากให้มันผ่าลงตรงนี้ นะครับแล้วก็ผมมี TNT อันหนึ่ง คืออยากให้ดูเฉยๆว่ามันพอผ่าลงมาแล้วเนี่ยมันสามารถเอากระแสไฟเนี่ยจากฟ้าผ่าเนี่ยมาเป็นสัญญาณ redstone นะครับผลัก piston ทำให้เกิดแสงแล้วก็ทำให้ระเบิดได้ แต่ว่าเราก็ต้องลุ้นกันอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่า มันต้องรอเวลาที่ฟ้ามันผ่านะครับผม ระยะในการป้องกันฟ้าผ่านะฮะในการดึงดูดฟ้าผ่าเนี่ยน่าจะอยู่ที่64คูณ64นะครับสี่เหลี่ยมนะครับผมระยะสี่เหลี่ยม64คูณ64นะฮะที่มันจะดึงฟ้าผ่ามาได้นะครับแปลว่าฟ้าผ่าเนี่ยมันอาจจะไปผ่าตรงอื่นไกลๆอะไรอย่างนี้ก็ยังได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันจะผ่าใกล้ๆเนี่ยก็ ต้องทุบอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวมันจะ งงมันจะไปผ่าอันอื่นนะครับผมจะให้มันผ่านี้ ก็ นี่แหละครับก็เป็นเสาทองแดงนะฮะคือชีวิตจริงเราก็ใช้ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ใช้เสาทองแดงในการ เป็นสายล่อฟ้าแต่ว่ามันต้องอยู่สูงๆหน่อยนะแล้วปกติแล้วเนี่ยคือมันต้องอยู่สูงๆหน่อย นะครับอันนี้วางที่พื้นก็พอได้นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ คือผมทดลองแล้วนะมันก็ได้แหละแต่ว่ามันต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่ามันฟ้ามันไม่ได้ผ่าทุกครั้งนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะฮะและ redstone ก็ระเบิดนะครับแล้วก็มี creeper ข้างล่างอันนี้ผมเอาใส่ไว้เฉยๆนะฮะให้มันดูว่ามันมีเป็น charge creeper ขึ้นมานะครับผม อันนี้มันหลุดแล้วก็ไหนๆก็ต้องลองดูนะครับ คือ จะสังเกตว่ามันมีฟ้าผ่าด้วยแต่ว่ามันไม่ลงที่ตรงนี้เพราะว่าผมเข้าใจนะผมเข้าใจเองนะเพราะว่ามันไปผ่าที่อื่นไกลจากระยะของไอตัว Lightning Rod ตัวนี้นะครับ อีกอันนึงที่ผมจะโชว์ให้ดูนะฮะนั่นก็คือตัวTrident ที่เป็น Channeling ทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนาะว่า Trident ที่เป็น Channeling เนี่ยถ้าปาใส่ตัวอะไรปุ๊บมันจะมีฟ้าผ่าออกมานะครับผมก็เลยจะเสกวัวตรงนี้มา1ตัวแล้วก็ลอง ปา Trident ดูว่ามันจะไปผ่าลงตรงนู้นไหม ไม่นะครับก็คือมันก็จะผ่าลงตรงนั้นปกตินะครับ รวมถึงเวลาการ summon Lightning ด้วยนะครับผมเราสามารถ เนี่ยอันนี้คือไอ้เมื่อกี้คือผ่าธรรมชาตินะอันนี้คือผม summon มันก็ผ่าตรงผมปกตินะครับเราสามารถใช้ command สั่งให้มันผ่าลงตรงไหนก็ได้ตามปกตินะครับ Channeling ผ่าลงตรงมอนที่เราปาไปได้ตามปกตินะครับแต่ว่าฟ้าผ่าธรรมชาติเนี่ยจะมาลงที่ Lightning Rod ตรงนี้เท่านั้นนะครับ โอเคพอเรามีตัวCrystal Shard ตัว amethyst Shard นะครับมีตัว amethyst Shard แล้วมีตัว Copper Ingot แล้วนะฮะเราสามารถนำมา craft เป็นกล้องส่องทางไกลได้นะครับผม ที่นี้เขาเรียกว่าอะไร spy scope อย่างนั้นเหรอ เนี่ยเอา วิธีการ craft ก็คือวางอย่างนี้นะครับ ไอตัว shard อยู่ด้านบนนะฮะ amethyst shard อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็เป็น copper ingot 2อันอยู่ด้านล่างนะครับก็จะกลายเป็น spy glass นะครับเอาไว้ส่องกล้องส่องทางไกลนั่นเองนะครับจุ๊บ สำหรับคนที่ไม่ได้ลงพวก Optifine ไว้ก็สามารถ ซูมดูอย่างนี้ได้นะครับผม ก็ไม่รู้สิเอาเป็นว่าอย่ากดคลิกรัวๆแล้วกันพี่เคย มึนหัวมากเลยนะครับอย่าทำอย่างนี้นะครับผมก็ สำหรับ PC ที่เป็น Java Edition มี Optifine เนี่ยก็คงจะแบบไม่เข้าใจความประโยชน์ของไอ้ตัวนี้หรอกนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Bedrock Edition มันไม่มีไงOptifine ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า นะครับ อีกอันหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือตัว Bundle นะฮะ Bundle เนี่ยเป็นถุงเก็บอุปกรณ์นะครับวิธีการ craft ของมันนะฮะใช้ string กับ หนังกระต่ายนะครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้หนังกระต่ายคือเดี๋ยวผมว่าผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับก็กลายเป็น bundle แบบนี้นะครับโดยการวาง string 2อันนะครับแล้วก็เป็นหนังกระต่าย นะครับอย่างนี้ก็จะได้เป็น bundle แบบนี้นะครับผม มันเป็นถุงใช้เก็บของนั่นเองนะคล้ายๆกับ Shulker Box นะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับหลักการการทำงานของมันก็คือมันสามารถเก็บของได้1 stack ใช่ครับมันเก็บของได้1 stack แต่มันเก็บของได้หลากหลายอย่างสมมุติว่า วิธีการใช้งานของมันก็คือหยิบมันขึ้นมานะครับ แล้วกดคลิกซ้าย บุ๊บเอ้ยกดคลิกขวาสิ เนี่ยผมก็เก็บไอตัว diorite ไปละแต่ทีนี้มันก็มีพื้นที่ว่างอยู่ผมเก็บปุ๊บอันนี้เข้ามาอีกนะครับ ตรงนี้มันก็จะโชว์ว่ามี diorite อยู่นะ มีแกรไนต์อยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามันยังมีพื้นที่เหลืออยู่ผมก็เก็บของเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม แต่นะครับ แต่ว่า มันจะติดอะไรอยู่นิดนึง เดี๋ยวผมเล่าอีกทีนึง วิธีการจะเอาของออกนะ ก็คือกด คลิกขวาที่ถุงปุ๊บนี่แล้วของมันก็กระจายแตกตัวออกมานะครับ แต่ปัญหาคือมันเก็บได้1 stack หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราจะเก็บ pickaxe ปุ๊บ เต็มแล้วนะครับ หรือเราจะเก็บชุดเกราะเราสามารถเอาชุดเกราะมาคลิกขวาใส่ถุงได้เลยนะ เต็มแล้วนะครับผม เก็บดาบ ก็เต็มนะครับ เก็บสมุด ก็เต็มนะครับ คือความสามารถในการใช้งานของมันก็มีจำกัดนะฮะมันก็ไม่ได้สะดวกเหมือนกับ shulker box นะครับผม หรือว่าบาง bucket เนี่ยมัน stack 1 16ใช่ไหม เก็บ 16 อันคือเต็มนะครับผม แต่ถ้าเก็บน้อยกว่านั้นมันก็น่าจะแบบ พอชั่นลงมาสมมุติว่า 8 ใช่ไหมใช้ bundle เก็บนะครับ ก็กลายเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เราก็สามารถเก็บอย่างอื่นได้อีกแค่ 32 อันใช่ไหม ใช่ครับผมก็จะเป็น copper ingot 32 อัน แล้วก็ bucket อีก 8 อะไรประมาณนี้นะครับผมเก็บยาก็ได้อันเดียว เก็บ ไอ อันนี้ก็ได้แค่นิดนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม อีกอันนึงที่เพิ่มเข้ามา อันนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันนะว่ามันทำไม่ได้สมัยก่อนนะครับ แต่สมัยนี้มันทำได้แล้วนะฮะ ก็คือเราสามารถใช้ shovel ในการคลิกขวาทำให้เป็น dirt path นะครับ ก่อนหน้านี้มันถูกตั้งชื่อว่า grass path ปะ ก็ถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็น dirt path เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวไอ้นี้ก็สามารถที่จะเอามา ไอ้นี้ได้นะ เนี่ย dirt ปกตินะครับ ที่ไม่ใช่ที่ไม่มีหญ้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสีใดก็ตามเป็น basalt หรือว่าจะเป็นตัว mycelium อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำได้นะครับ อันนี้เป็น coarse dirt นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ มันเป็น dirt ที่จะไม่มีหญ้าโตขึ้นมา ถ้าเกิดเป็น dirt ปกติเดี๋ยวสักพักมันก็จะมีหญ้าโต นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้น่าเป็นสุดท้ายของเราละ รถไฟผมหายไปไหน นะครับ คือเราสามารถที่จะเอารถไฟลงน้ำได้แล้วนะครับปึ๊บผมนั่งอย่างนี้แล้วก็ ค่อยๆไป แต่ว่าลงน้ำเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าอยู่บนบกนะครับผม เนี่ยมันจมน้ำลงไปได้นะครับ แล้วก็รางรถไฟไม่ถูกน้ำพัดแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเราวาง วางน้ำนะครับ วางน้ำสักจุดหนึ่งตรงไหนก็ได้นะฮะแล้วมันมีรถไฟอยู่รางรถไฟใกล้ๆนะครับ มันก็จะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่พัด รางรถไฟลอยไปกับสายน้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สะดวกดีนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวน้ำอีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับรางรถไฟนะฮะ และนั่นก็คือการรีวิว Minecraft Snapshot ของเวอร์ชัน1.17 นะฮะ Snapshot ตัว 20w45a ของผมนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันขาดเหลืออะไรตรงไหน หรือว่าตกหล่นอะไรไปก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านคำว่า amethyst amethyst อะไรพวกนี้นะฮะ สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะครับ ว่าน้องๆอ่านกันว่าอะไร ช่วยพี่หน่อย <laughs> นะครับ เอาล่ะ ยังไงก็ตามนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับ ยิ่งคนกดไลค์เยอะนะครับ มันก็ยิ่งช่วยให้พี่ให้ YouTube Algorithm เนี่ยมันส่งพี่ไปให้คนอื่นดูเพิ่มเติมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ถ้าเกิดว่าอยากจะดูเรื่องการอัปเดตของ Minecraft หรือข่าวสาร Minecraft ต่างๆนะครับ ก็ช่องนี้พร้อมที่จะนำเสนอข้อมูลที่มีสาระเกี่ยวกับ Minecraft ให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆเลยนะครับผม เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าอัปเดตครั้งหน้าจะเป็นยังไง ไว้ติดตามชมนะครับ บ๊ายบาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ